เรื่องย่อละครเรื่องน้ำผึ้งขม EP ที่ 6 ออกอากาศวันจันทร์ที่ 3 พฤศจิกายน 2568 เวลา 20:30 น.ทางช่อง 3 ดูทีวีกด 33 ดูออนไลน์ที่3 plus ปุริมรับบทโดยโดม ปกรณ์ลำ ให้สิทธิ์การเป็นภรรยา และให้ความสำคัญกับนุ้ย ซึ่งรับบทโดยยิหวา ปรียากานต์อย่างเต็มที่ ทำให้นุ้ยเริ่มรู้สึกดีกับปุริม ในขณะที่ความสัมพันธ์ที่กำลังดำเนินไปด้วยดี กลับต้องมาสะดุดอีกครั้ง เมื่อโรส ซึ่งรับบทโดยแคทรียา อิงลิช ได้บุกไปหาปุริมที่โรงแรมเพื่อขอเงินเพิ่ม ปุริมยืนกรานที่จะไม่ให้ โรสจึงพูดจายั่วโมโหด้วยประโยคจี้จุด กระตุกต่อมแค้นของปุริมอีกครั้ง และแน่นอนว่าปุริมมาระเบิดอารมณ์ใส่นุ้ยอีกเช่นเคย อีกทั้งยังพูดจาประชดประชันนุ้ย ด้วยการกลับมาให้จวงจันทร์ที่รับบทโดยจอยรินลณีทำหน้าที่ดูแลเขาเหมือนเดิม แถมยังทำเมินเฉยกับนุ้ยเหมือนเธอไม่มีตัวตน นุ้ยรู้สึกทุกข์ใจจึงไปปรึกษาจี๊ดซึ่งรับบทโดยเบนซ์กมลชนกเพื่อนสนิท จี๊ดจึงวางแผนกระตุ้นต่อมหึงให้กับปุริม ติดตามรับชมความสนุกสนานของละครเรื่องน้ำผึ้งขม ออกอากาศทุกวันจันทร์และวันอังคาร เวลา 20:30 น.ทางช่อง 3 ดูทีวีกด 33 ดูออนไลน์ที่3 plus